เลขสองสี่บ่มีรถอ้ายผ่านมา สวัสดีจ้านกยูงคนงามจ้า
ไม่ได้เอาจักแร้เหม็นนะคะ ไม่ได้เอาจักแร้เหม็นนะคะ
ฝนที่ไหนตกที่นี่ไม่มีน้ำและข้าวหนูจะตุยไปหมดแล้ว เคยค้างนั่งลองทุกครากี่ปีแล้วอายไม่มา สามสิบแล้ว อุ๊ย ตีลังกาสะบอ เลขสองสี่บ่มีรถอ้ายผ่านมา ที่แบบตามข้างทางอะมาคุณแม่ชอบ แล้วก็ทำหมันหมดแล้วนะ ตัวละแปดร้อยทำหมัน
มันไม่
โอ้ย โอ้ยลมพัดเหมือนหน้าหนาวเลยทุกคน เคยค้างนั่งลองทุกครากี่ปีแล้วอายไม่มา
ใส่หมูใส่ปลา
เลขสองสี่บ่มีรถอ้ายผ่านมา ได้ตกรถ โอเค บายบายค่ะทุกคนจะได้ไปส่งงานส่งกันบ้านกันนะคะวันละครึ่งชั่วโมงพอ หุงข้าวแยกหม้อหนึ่งมื้อกินสี่กระป๋องอะ กินข้าวกับไก่ต้ม
เอ๊ะถุงข้าวเมื่อวานนี้ใครเอาไปแล้วหรอใหญ่แยก
จะตีลังกานะคะ โอ้ยกล้องจะตีลังกานะ ที่มีอยู่ คือความคิดถึงจากฉัน หุงข้าวแยกหม้อหนึ่งมื้อกินสี่กระป๋องอะ กินข้าวกับไก่ต้ม แล้วบ๊ายบายค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ พี่สมนึกสวัสดีคุณจันเลื่อนค่ะ ใจ ผู้สาวอำเภอนางรองได้แต่ยืน ร้านพระแว่นรถไปรับมาแล้วค่ะ ลอยความหวังยังฝังใจอยู่ ลานข้าวขาหมู
เหรอ
เออมัน ไม่บูดแล้วแต่ว่าเราเอาไว้ข้างนอกจนมันละลายเขาแช่ช่องฟรีซมามั้ง
อืมนี่ถุงใหญ่ถุงก๋วยเตี๋ยวถุงเล็กถุง
มองครอบครองมัน แหลมปี
ใต้หมวกกันน็อกค่ะ
ผู้บ้า
จะตีลังกานะคะ
โอ้ยกล้องจะตีลังกานะ ถามว่ารักแค่ไหน นับเม็ดทรายทั้งทะเลก็รู้ ลมหายใจ ได้ตกรถ โอเค bye bye ค่ะทุกคนจะได้ไปส่งงานส่งการบ้านกันนะคะ วันละครึ่งชั่วโมงพอมองครอบครองมัน แหลมปี
ใต้หมวกกันน็อกค่ะ
ผู้บ้า